เมื่อวานก็เลยแบบน้อยอะไรอย่างเงี้ย Morning ค่ะพี่ตรง มันไม่ใช่แม่พี่ฟ้าทำไมพี่ฟ้าจะไม่รู้ว่ามาจากใคร พี่ฟ้ารู้แต่แค่พี่ฟ้าไม่พูดแค่นั้นเอง มันไม่ใช่ account ปั่นด้วย แต่ก็ช่างมันเถอะ สักวันได้ได้พูดว่า someday เพราะพี่ฟ้าเชื่อว่าใครคิดใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้น เราคิดดีทำดีจบ ใครเห็นไม่เห็นก็แล้วแต่
Where's my seat? โอ้โห เพลงสมัยไหนน่ะ
เปิดซ้ำอีก
แต่มันเพราะนะ คือเราชอบนะ
และตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เหล่าบรรดาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านจะได้พบกับนักร้องสาวเซ็กซี่สุดแซ่บ
สวัสดีครับผม
จ๊ะ อาสยาม
โคตาระจะมีความสุขคบแล้วไม่เป็นทุกข์ต่อจะโง่เลิกทำไม
สวัสดีจ้ะ เราต้องเปิดเพลงเหมือนรู้มือเลยอะ
ที่เจอมาแต่ละเคสเป็นประเภทแบบโคโคตาแอบกินลับหลังอยู่ได้หาแต่หาเลยไม่เคย
ทำเสียงว่า
เหมือนคนลงแท็กซี่ลงกลางทางไม่ไปต่อแล้วก็เพื่อนกับกูที่นี่อย่างนั้น
Oh my god พี่ชมพู love music หลับไปเลย
แค่ผู้ชายกะโหลกกะลาไม่ใช่หมา
เมื่อกี้เนี้ยเดินไปจะมีตุ๊กตาบัง เดินไปเดินสุระไปเลย ไม่กล้าออกไปที่ปากเดินเข้า มันรูดได้นะ
เอา ฟิวกำลังมาเลย
เป็นคนขึ้นไรไหมตอบกูโกรธแล้วนะ เดี๋ยวกูจะกลับไปทำงาน
ตอนนี้ก็ขึ้นรถกันหมดแล้วนะคะกำลังจะเตรียมตัวออกไปข้างนอกแล้วไป เดี๋ยวเขาจะเลี้ยงเฝอ
บิวตี้มาอะไรยังไม่มานะ
เลี้ยงอาหารกับพวกเราก่อนแล้วเราก็จะไปส่งเราที่สนามบิน แต่ทีเนี้ยพี่ฟ้าแอบกังวลตรงนี้ว่า ของแฟนคลับที่เขาให้มาเนี่ยพี่ฟ้าไม่สามารถเอาไปได้ทุกชิ้น แต่ก็ไม่คือไม่อยากจะทิ้งไว้เลยอ่ะ ไม่รู้จะทำยังไงดี
เศร้ามาก
อันส่วนใหญ่มันจะเป็นแก้วเป็นของ handmade ที่เขาแบบทำกันขึ้นมา มันเครียดไงกระเป๋ามันไม่พอ มันเยอะมากจริงๆอ่ะ
ตั้งนาน In the morning มันต้องมีแบบ คอยกันนึกว่าไผ่พงศธร เดียวกันเนื้อแกมองหน้ากันก็เข้าใจอยู่ The girls really come here have they check out or they just walking around?
Did all the girls did check
I check out already. บิวตี้มาอะไรเดี๋ยวเดินมา
เพลงเศร้าอีกแล้ว
ไปสตาร์บัค
I will
อะไร
Okay, they they here. They coming.
เพลงเศร้าอีก Safe flight แบบ safe flight ขอบคุณค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะคุณชาดาขอบคุณนะคะ
คนแรกก็คือนี่แหละ
ขอบคุณค่ะ
ทีน่า ฮะ สาย พี่พี่เอ้าเดี๋ยวไปนั่งด้วยไม่เดี๋ยวไป
อย่าปล่อยผมมาก สักวันเขาจะเห็นความสำเร็จของเราเอง
อะไรนะ
ไม่รู้ดิ
ทำไมผมน่ารักจัง
จะพูดยังไง
โคดูไหมมาก
เขาพวกเขาเคยขึ้น space แล้วพูดถึงถึง เราอะ
Okay, so is it everyone?
เขาไม่ใช่ account ปั่นไง
We're ready to go?
บางคนบอกว่าฟ้าปล่อยผ่านเถอะมันคือ account ปั่นมันไม่ใช่ เขามีตัวตนอยู่จริงนะเขาพวกเขาก็เคยขึ้น space แล้วก็เคยพูดประมาณนี้
ยอม
ซึ่งพี่ฟ้าปล่อยผ่านมาแล้วรอบนึงนะ
ไหว
แล้วพอพี่ฟ้าพูดก็หาว่าพี่ฟ้าแบบนู่นนี่นั่น เราก็คนเราก็มีหัวใจนะบางทีเราก็เสียความรู้สึกแค่นั้นเอง แต่ก็ได้แต่ช่างมันเถอะ ขอบคุณนะคะคุณพานขอบคุณค่ะ
มันเป็นอะไรที่แบบ
See you soon Daddy
มันเป็นอะไรที่มึงปามาก
เราก็ทำเต็มที่ของเราที่สุดแล้วอะในหน้าที่ตรงนี้อะเรา protect ทุกคนไม่ไหวหรอกนะเราตัวคนเดียวอะ
เซเว่นอัพ
เราตัวแค่นิดเดียวเองอะตัวเราเล็กนิดเดียวเอง
มาจ่าย
จะเอาอะไรกับเราอีกเหรอต้องให้เรา protect ไปถึงไหน ต้องให้เรา support ทุกคนมากขนาดไหน เราทำเต็มที่ที่สุดแล้ว ที่สุดแล้วจริงๆ
นี่ก็แบบ อะไรวะนี่ก็เลยบอกว่าไม่ไม่ เราก็แค่พูดว่าไม่ไม่ไม่เราเซเว่นอัพเขาก็อ๋ออ๋อเซเว่นอัพโอเคบวกไปอีกสักพักนึงบอกเซเว่นอัพนะคะแปด ไม่ดีนะแสนสองอันนี้แปด
See you again.
อ่ะนั่นไง ก็แบบว่าเออไม่ไม่ได้ไป
เฮ้ยต้องกลับแล้วอ่ะ
แน่เลย
Don't forget me นะ
ค่ะ
พี่ฟ้าคงอาจจะต้อง move เปลี่ยนที่ละเพราะว่าแดดจ้า
ความไม่รู้ไงมาม่าเนาะ
แดดออกละ
ขวดใหญ่เลยนี่ก็บอกขอได้ขอไปบ้างได้ แบบนี่ไม่เป็นไรมันแบบ
อืม
ฟรี
บาย
เลยจ้ะ เดินไปเลย ไม่ละอีกเรื่องหนึ่ง
บาย
ว่าเมื่อเช้านี้หาพาสปอร์ตแบบวุ่นมาก เราก็แบบเริ่มจะวีนแล้วว่าแบบเชี่ยหายไปไหนที่หายก็คือเดินทางกลับไม่ได้ในแล้วตัวเอง ลืมว่าฝากไว้กับฉัน
นี่คือนี่คือแบบ
วันนั้นที่ม่าถือของเยอะๆแล้วม่าก็บอกว่าที่น่าฝากหน่อยนั่นก็เลยเก็บไว้ให้ในกระเป๋าพาสปอร์ต
ไม่ไม่ได้จะวีนทีน่าแต่คือ
ไม่หรอกทุกคนเคยชินในเวอร์ชันพี่ฟ้าใจดี
ไว้ไหนวะหาแบบหาใหม่กูตั้งสติอะโทรไปหาพี่หมี
เราเคยเคยชินจนคิดว่าแบบจะพูดจะอะไรกับเราก็ได้
แล้วพี่หมีก็แบบ
พี่ฟ้าไม่โกรธหรอก
อ่ากำลังหาพาสปอร์ตไม่เจอไม่รู้อยู่ไหนฉันก็เลย
พี่ฟ้าไม่อะไรหรอก อะไรอย่างเงี้ย
รีบโทรหาเพราะคิดว่าน่าจะกำลังรื้อกระเป๋าอยู่
ลืมแล้วจ้ะลืมไปลืมไปสองสามกระเป๋าแล้วจ้ะไม่ทันแล้ว
พอวันหนึ่งที่เราแบบ เราพูดบ้าง กลับบอกให้เราแบบ ช่างมันเถอะปล่อยเขาเถอะ
ทุกวันมีเรื่องทุกวัน
ก็ปล่อยตลอดเลยอะกี่เรื่องอะกี่ดราม่าที่แบบ
น้องมาฉ่ำบวม
เราปล่อยตลอด
น่ารักมากทุกคนเอาเหรอ เลิศ
ไม่ได้หล่นจ้า
โอ้ my god โอ้อยากจะร้องไห้ดูสิ
อ๋อ
เขาเขียนเป็นภาษาไทยอ่ะทุกคนเห็นไหม มันมีที่เป็นภาษาไทยเนี่ยนะเห็นปะโอ้ my god
Watch out Watch out Watch out โอ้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 
อ๋อ ดูสิ
my god oh my god เมื่อกี้น่ารักเสียงโอ้โอ้โอ้เจ็บน่ารักไม่ได้ไลฟ์เลยอะ
ซีฮองไฮ
พี่เต๋าได้สองรูปไหมอ่ะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you Fade away. As you fade away. As you fade away.
ชอบคำว่าพวกเราสนับสนุน แอล จี บี ที
คือมาร้านเย็นค่ะ
ชอบคำว่าพวกเราสนับสนุน แอล จี บี ที คิว
และ
มัน มันตื้นตันทุกคนมันดีใจ
หล่อจริง ถ้ามีอ่ะโอ้ยโอ้ยแต่ไม่มีไง ต้องหล่อเลยนะ
พอแล้ว <laughs> บอกตัวเองมันพอแล้ว แค่ไม่ได้คิดว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันจะมาไกลถึง ถึงขนาดนี้ไง เขาใช้คำว่าแดงวลาตินด้วยนะ
แล้วก็เป็นสีโบละ จะดูเป็นแบบ ใครที่ไม่แต่งรูปอะนะ
ใครก็ได้พา move on หน่อยเร็ว <laughs> จะถึงร้านอาหารแล้ว
แต่งให้มันน่า
แล้วจะ move ยังไงเขาขับตามกันแบบ ขับตามกันตลอดเลย
ทำไปด้วยก็แบบว่าจ้า
เหนื่อย <laughs> เหนื่อยเช็ด ขอยืมก่อนนะไมโลไปซัก <laughs> เอาไปซักนะ
เขาห่างกันบ้างเนาะไม่ต้องติดกันตลอดเวลาก็ได้เราไม่เป็นเราไม่เป็น เราจะไปทานเฝอค่ะ
ใช่แล้วเพลงอะ
เปิดที่เวียดนาม
โอเคเลย ไม่เราร้องไห้เพราะเราภูมิใจที่แบบสิ่งที่เราทำอ่ะ มันมาไกลมากทุกคน
It's a bus is us Stop asking them something
มันโคตรมันโคตรจะคุ้มกับสิ่งที่แบบที่ผ่านมา
bad. ไม่แต่งหน้าก็รอด
ตอนที่เรายืนหยัดอ่ะ มันมันโดนดราม่าเยอะมากจนทำให้พี่ฟ้าล้ม หลายรอบมากๆอ่ะ
The person who's asking about พี่ฟ้า life
ว่าแบบ
ไอ้พี่ฟ้า
เป็นนางงามจะไปเป็น
พี่ฟ้า life
แอล จีได้ยังไง เป็นนางงามไม่เหมาะสมเลยเป็นนู่นเป็นนี่อะไรเงี้ย แล้ววันเนี้ย
Or
เพลง
You're her fan club, then go
เพลงก็บิ้วกูจังเลย
because if you're asking in this live
จ้า
ก็คือไม่คือมันเป็น feeling แบบพี่ฟ้าก็ไลฟ์อยู่อะแล้วทำไมแบบพวกคุณไม่รู้ว่าพี่ฟ้าถึงไลฟ์ถ้าพวกคุณเป็นแฟนคลับพี่ฟ้าพวกคุณก็ไปดู
ไม่
คุณก็ต้องไป
หัวเรือ
โอ๊ย
อันนี้คือชุดขึ้นเครื่อง
มีคนบอก thank you
แต่หนูเคยใส่
น่ารักที่สุด
แต่หนูใส่
นึกว่าใครจ้ะ
เออ ใจใช่นะ ตีนะคะไม่ต้องตีกันนะคะไม่เป็นไรค่ะเข้าใจค่ะ
ฮ่า
อยากเห็นชาเย็นไม่มีชา
มีแต่กาแฟ
ไม่มีชามีแต่กาแฟ อาจจะเปลี่ยนเลย
Why?
โอ้โห อมสะบัด ขนตายาวขนตายาวเลยปกติก็สาม
เปลี่ยนเพลงเถอะขอร้อง ดูกระจกก่อนนะ แป๊บนึงทุกคน wait a minute พยายามจะไม่หันไปมองแล้วเพราะว่าแบบ
ฮะ เป็นอะไรอ่ะ
มันซึ้งอ่ะ
เธอแล้วฉันก็ไม่รู้ฉันนึกว่าเธอน้ำมูกไหลหรืออะไรฉันก็ทิชชู่เปียก
ไม่เป็นไร
ไม่มี ไม่มีทิชชู่แห้งเหรอ พี่ชมมีทิชชู่แห้งไหม
พอแล้วพอแล้วไม่เป็นไร thank you สาว
โอ้โหร้อนแรงพี่มา พี่มาร้อนแรงจริงเลย
โอ้โดนไปแล้วนรกกินแล้วก็อยู่ ดีเยอะเกินไป
มาละ thank you ค่ะ
อีกไหม
พอละ
ส่วนหนูทำอะไรก็เหมือนแบบ พยายามสวยยังไม่สวยเลยทุกคน
แล้วเพลงอ่ะ เหมือนแกล้งอ่ะตอนแรกยังเปิดเพลง มีทองท่วมหัวไม่มีผัวก็ได้อยู่เลย นึกถึงหน้าพระบิดาไว้จะได้หาย หายละ อ่ะทุกคนมันจะไม่ซึ้งได้ไงทุกคนดูเพลงแล้วเขาขับตามอย่างเงี้ย จะไม่ให้ซึ้งได้ยังไง ถามจริงๆจากใจ ชื่อน่ารักของฉันน่ะ จะไม่หันไปมองละ หันไปมองแล้ว move on ไม่ได้ ทุกคนไม่ต้องไปเรียกใครหรือว่าไม่ต้องไปถามถามพี่ฟ้าในไลฟ์ของใครนะ เพราะว่าบางทีแบบเขาไลฟ์แล้วเขาอยากคุยกับแฟนคลับเขาไม่ต้องถามถึงพี่ฟ้าไม่ต้องไปแบบ เดี๋ยวถ้าเขาอยากให้เห็นเขาก็ให้เห็นเอง ไม่ต้องแบบไปยัดเยียดพี่ฟ้าในไลฟ์ของใครเพราะพี่ฟ้าก็เหนื่อยเวลาที่จะต้องมานั่งพูดอะไรซ้ำๆเหมือนกัน รู้ไหม ไม่ต้องไปเรียกใครเวลาคนอื่นไลฟ์ไม่ต้องบอกว่าไปดูพี่ฟ้าหน่อย ไม่ต้องบอกว่าพี่ฟ้าอยู่ไหน ไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ย โอเคนะ
พี่ชาลอต is now playing winner นะ
ให้เกียรติทุกคน
you right โอ้กระทิงแดงเขาเป็นกระป๋องเลย
มันคืออะไรทำไมมันสวยจังขอบคุณนะคะ
แฟนเลยแกก็หัวร้อน
ใช่เพราะน้องบางคนเขาก็ไม่ได้ น้องบางคนเขาก็ไม่ได้ปล่อยผ่าน เหมือนกันทุกคนไง บางคนก็อาจจะไม่ชอบ Oh my god
เรื่องเลยมิสแกรนด์การละคร
Oh my god Oh my god Thank you
ใช่ใช่เดี๋ยวเขาให้
โอ้ โอ้ตายแล้ว เธอจะไม่ให้ฉันซึ้งได้ยังไงอ่ะ ฉันถามจริงๆ โอ้ Oh my god โอ้ ดูสิเขาขับตามแล้วเขาก็แบบ
รู้เหรอ
ดูด
พี่ชมอิร่อยไหม ว้าว พี่แม่มาเร็ว กินได้สอง
เออ
คืออะไรอ่ะพี่ชม มันคือซุปเล่เหรอ เล่อะไรล่ะไม่ใช่ มันคือซุปเล่
ฉันเหนื่อยที่จะดูแล้วเพราะว่าฉันไม่อยากร้องไห้แล้ว ทำรูปเร็วมากใช่
เอาเลยกินเลย ทานเอามานี่มา กำลังจะกลับแล้วค่ะ ไม่ถึงไทยแล้ว และนี้ถึงไทยแล้วนะ อันนี้นั่งรถจะกลับคน ข้างหน้าเป็นเยาวราช เนี่ยข้างหน้าเป็นไทยข้างหน้าเป็นเยาวราชแล้ว ข้างหน้าเยาวราชเลี้ยวซ้าย เขาเบสหลงทันไป
ตรงนี้คือข้าวสาร
เมื่อคืนน่ะเราเจอเรื่องแย่ๆมาแล้ววันนี้เรามาเจออะไรแบบเนี้ยมันฮีลใจ มันฮีลใจได้มากๆเลยรู้ป่ะ
มันมันฟักไม่ได้อะ นี่ เอามาเจ๊ เยลลี่อร่อยแต่พี่พี่ทานไม่ชอบกินสับปะรดใช่ไหม
ขอบคุณที่มาเวียดนาม พวกเราสนับสนุนอิงล็อตเราสนับสนุนแอล
ไม่เอาจะบอกว่าอร่อยมาก
จี บี ที คิว พวกเราคือแดงและลาติน
อันนี้เยลลี่อร่อย พี่มาเอาไหม อะไรกินบ้าง
นะคะชู love daddy
เยลลี่ passion fruit ชอบอยู่แล้วไง เร็วๆเห็นจักรแล้ไม่เป็นบุญ เฮ้ยมีนมมะขามด้วย ทีแตก ไม่เอาดีกว่าหนูดีเอาปะ ไม่ชอบกินเยลลี่แบบเนี้ย
เพลงอีกแล้ว
เต้มีอะไรก็เคลียร์กันเลยหนูเป็นกลางอยู่แล้วน่ะ แต่แบบ ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาอย่างเงี้ยคนกลางมันอึดอัดเข้าใจปะ
เจอกับเธอนาน
ไม่ ไม่ไม่ไม่เล่นละครเฉยๆ
ๆจะหาไม่ใครแล้วมา
You want some cracker?
ถ้าเราเขาเขียนชื่อมึงเหรอ
ที่ฉันรักเพียงแต่เธอ แล้วเขาเขียนชื่อทุกคนใส่โทรศัพท์เลยอะ เขาน่ารักจริงๆนะ ใช่เขาขับมอเตอร์ไซค์เก่งมาก ซึ่งเราแบบกลัวเขาขับชนกันมากเลยเขาชนกันไปแล้วรอบหนึ่งนะชนกันเองอะแต่ไม่ได้ไม่ได้ชนแรงนะ เป็นห่วงเป็นห่วง
เจนทีเอาเจลลี่ไหม
ได้มาเพิ่มเหรอ
เจลเยลลี่ไหมไม่กล่องมันเป็นรอบจังวะ
เพลง รักเธอ
ไปนะไปนะเอาเจลลี่ก่อน
บอกฉันสิว่าฉันรักเธอมากเกินไป
ไม่ไม่ไม่อันนี้เป็นเจลลี่ผสม
กับฉันว่าให้ฉันมีคนใหม่
เบรกไม่
ขอโทษทีจริงๆที่ฉันรักเพียงแต่เธอ
ของอะไร ของไอ้ซัมเมอร์สไตล์
เพลง
ที่สีขาวด้วย
กูเศร้าเลย ซึมละ
ใส่ไหมสีขาว
Yes
ใส่ไหมวันนี้
พอ
หนูว่าจะไม่นอนละ
อะไรเขาสิ่งให้ทำผม
มีใครมารับไหมตอนบ่ายสามครึ่งถึงไทยนะคะคิดว่าเดี๋ยวกินเฝอเสร็จเนี่ยประมาณสักเที่ยง
ได้ เขา เขาบัวเลยอ่ะ โอ้โห
เขาก็น่าจะไปส่งพี่ฟ้าที่สนามบินแล้ว
แรงมาก ว่าความมั่นมาจากมึงนี่แหละ
ใช่พี่ฟ้าว่าคนคนเปิดคน
จงภูมิใจฉันนะ
ขับรถน่าจะอกหัก
ใครที่แบบ มันดูน่ากลัวหยิ่งๆเกินไปอ่ะ มันดูน่ากลัวหยิ่งๆเกินไป พี่เต่ามา AirDrop รูปไปนะ
ได้ยินเสียงหนูดีนะหนูดีไลฟ์อยู่
พี่เต่ามาส่ง AirDrop ไปนะ ไม่เห็น AirDrop อ่ะ ไม่ขึ้นเลยครับ
กลับทั้งหมดค่ะกลับพร้อมกันภูมิแพ้มาละ
อ๋อลุย
พอร้องไห้ตอนเช้าก็ภูมิแพ้ขึ้นอีก ชีวิต รู้สึกแบบ ร่างกายไม่ค่อยจะแข็งแรงนะ
ค่อยส่งก็ได้
ไอไม่กินช็อกโกแลตดูดิ
ขอบคุณสำหรับของขวัญมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ ภูมิแพ้ขึ้น ไม่ตอนนี้ไม่ได้ร้องแล้วนะ แต่ว่า ภูมิแพ้ขึ้นละ
อร่อย
ดุยดุย
ว้าว
ไปดูหนังเรื่อง กันดึกปะ
thank you นะคะ คุณมณีรัตน์ขอบคุณนะคะเผื่อเพลง
ฟิลนั้นเลย
ไม่ทัน
I like banh bò because I haven't tried pho.
โอ้ย ถึงแล้วเหรอ แล้วเหรอ กำลังจะไลฟ์เลยแม่แม่
ถึงแล้ว
I have to go now because I'm going to eat pho.
ถึงร้านเฝอแล้ว เดี๋ยวพี่ฟ้าจะลงไลฟ์แล้วนะทุกคน เพราะว่าถึงร้านแล้วนะคะเขาน่าจะให้ลงไปทานข้าวก่อน แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีแบบถ่ายรูปนิดนงนิดหน่อยนะคะ ก่อนที่เราจะกลับ
ทุกคน เอ้าลงแล้วเหรอแรงมากเลยแหม
มึงก็ปิด
ปิดไลฟ์ไปแล้วนะ ลงนะทุกคน
bye bye นะคะทุกคน love you love you guys.
พี่ฟ้ามาขอฟ้องค่ะเราจะ